อ้าวเซอร์ไพรส์หน่อย1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดครับคุณอา
เดี๋ยว
ทำไมพี่เท่ง
อย่าเพิ่งเป่า
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เทียนยังไงเผื่อมีนถ้ามันพายล่วงมา
งานมงคลมึงพูดถึงมึงเนี่ย ไอ้นี่ไม่ได้
อาดูตื้นตันมาก
พูดจาดี
แล้วทำไมอาไหมร้องไห้อะคะ
ตั้งแต่เกิดมา อาไม่เคยจัดงานวันเกิดเลย
เอ๊ะทำไมล่ะครับน้าไหม มันมีเรื่องอะไรเหรอ
วันที่ฉันเกิด เป็นวันที่ แม่ฉันเสีย จะไม่เคยเห็นหน้าแม่ฉันเลย ฉันดูหน้าแม่ฉัน
สงสัยแกคลอดมาก็กินแม่เลยมั้ง
กินแม่เสียชีวิต
อาไหมใจเย็นๆก่อนนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีพวกเราอยู่ตั้งเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่จะอยู่คนเดียวก็ไม่อยู่หรอก ดีมีอยู่กันเยอะ
แขกจะมาร่วมงานกรุณาถอดพระด้วยครับ
เดี๋ยวเทียนจะละลายหมดก่อนงั้น
เป่าดีกว่าค่ะ
คุณอาเป่าเทียนครับอ้าว
Happy birthday to you
โอ้ยสารคัดหลังเต็มเลย
พี่เท่งครับ
ใครจะกล้ากินเนี่ย
อธิษฐานเหรอคะอ๋อค่ะ Happy Birthday นะน้อง
เอาใหม่ครับ คือผมต้องขอโทษเลยครับที่ ชอบอำเอาใหม่นะครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกฉันชินละโดนมาตั้งแต่เด็ก
ขนาดเศร้ายังสะบัดผมอีกเลย
พี่เท่งคะพี่เท่งอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะอาไหมอ่ะอาจจะอยู่กับเราได้อีกไม่นานอ่ะดังนั้น ตอนนี้ถ้าเกิดว่าแบบยังมีเวลาอยู่ก็ทำดีกับอาเขาไว้เยอะๆนะคะ
เอ้า นี่ไงพูดจาเนี่ย
สปอย หนูไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน
ก็ พ่อเป็นคนโทรมาบอกสปอยอะค่ะแต่ว่าอาไหมคะอาไหมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพวกเราทุกคนน่ะเต็มใจดูแลอาไหมค่ะ
จริงๆครับอา
พี่หมีอีกแล้วเหรอ เรื่องเนี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาชอบล้ออาไหม ว่ามึงอะใกล้ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าพี่หมีตั้งใจ จะแกล้งพวก เราทุกคนแน่เลยเนี่ย
นี่มันเรื่องมันจะไปใหญ่โตกันแล้วนะเนี่ยนะ
เอ๊ะ หรือว่า
อะไร
หรือว่าอาตายไปแล้ว
ไม่ตาย
ตายซ้ำตายซาก
ไม่ตายก็เหมือนตายจะพูดตายซ้ำตายซาก
โอ๊ย ไม่แกล้งค่ะ
ฮะมันไม่เจ็บ
แต่เซอร์ไพรส์เรายังไม่หมดนะคะอาไหมเรามีของขวัญให้อาไหมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วต้องหลับตาไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องเหรอ
เราอยู่ตรงนี้นะ
อ้าวทุกคน อ้าวนี่ อันนี้ของผมครีม
โอ้ยนี่ใหญ่มาก
งั้นเดี๋ยว spoil วางไว้ตรงนี้ให้ก่อน
ได้วางเลยค่ะ
นี่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแกะทีเดียวเลยนะครับ
โอ้ยทำไมอ๋อนี่เลือกเองไม่รู้
ของน้องแคทเต้ยเต้ยเต้ย
ผมกับมี่ครับ
เต้ยมีด้วย
นี่ครับ
โอ้ยเต้ยลูกขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว คนอื่นเขาก็ให้ของขวัญนะ ผมถามนิดนึงเฮ้ย ไม่ได้รู้กาลเทศะเลยว่ามางานอะไรเนี่ย งานวันเกิดไม่เตรียมของขวัญ
ก็ไม่ได้เตรียมมา
แต่คนอื่นเขามีเอ๊ะแล้วจะทำยังไงดีอย่างเท่งไม่มีของขวัญให้เนี่ยฮะ
อ๋อมันมีอย่างนี้เราต้องมีค่าปรับ อาขอพันลิ้นทีเดียว
ยังไงครับ
ไอเป็นอย่าง
นะคะพี่เท่ง
บ้าไงอ่ะ พันลงพันลิ้นได้ไงอ่ะ
เอา
อนาจารย์โอ้ลืม
ก็ถือว่าทำเพื่ออาสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้ไหมคะ
มึงฆ่ากูตายซะ
ไม่มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหน่อย
ถ้าอย่างนั้นผมหอมคุณอาได้ไหมครับ
ได้ไหมครับคุณอา
ได้ชอบถูกกระทำพอดีอุ้ยก็มาสิครับ รออะไรล่ะลูกเพราะเราไม่ได้อยู่ถึงเที่ยงคืนนะ
อาจะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวรถกลายเป็นฟักทองขึ้นมาทำไง
ไปเร็วไปหาอา ทำให้อาถูกใจ
ถ้าช้าเดี๋ยวเป็นตะวัน
เดี๋ยวก็ได้บ้านได้รถ
เอาแก้มไหน
มึงสวดอะไรของมึงเนี่ย เร็วๆหอมแก้มอา
หอมเลย
เอาเลย
หอมเลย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 
มาโชว์ลิ้นโชว์ลิ้นอาโชว์ลิ้นนิดนึง
แก้มหอมเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกบ้า มึงดูคนกูรู้ หลวงพ่ออยู่วัดไหมหลวงพ่อ
หลวงพ่อไปแต่น้ามาแล้ว
หอมเลยหอมเลย หอมเลย
หลวงพ่อ
ไม่ได้